ความพอดีอยู่ที่ไหน จริงๆแล้ว ความพอดีอยู่ในใจที่พอเพียง พอเพียงที่จะใช้ เพียงพอที่จะเก็บ ใช้อย่างพอดี แบ่งปันถ้าเพียงพอ ร่วมแบ่งปันเสื้อเกินพอดีของคุณ ในโครงการ แอโร่ขอเสื้อเหลือใช้ ช่วยคนไทย ช่วยชาวโลก